ZTV.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกับเราสองคนนะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ครับ สวัสดีพี่ยุทธด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ออกเปิดตัวมาเนี่ยนะครับ All New ISUZU D-MAX นี่กระแสมาดีมากเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วผมเองก็ขับถ่ายในรายการด้วยชอบมากๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยเขาจัดมาแบบเต็มๆเลย
ครับ ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างถ้าผมขับอยู่ ถ้าคนที่นั่งข้างๆ ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ยอันนี้เขาก็เตือนเลย
ครับ ครับ
นะครับ มีระบบอะไรต่างๆ มากมายเลยนะครับ ช่วยในเรื่องของการ safety ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับพี่ยุทธครับเอาเด่นๆหน่อย
ถ้าเราแบ่งความปลอดภัยออกเป็น
ครับผม
2 ส่วน
ครับ
ในส่วนของ Active Safety นะครับ
อืม
เรามองที่กระจกมองข้างก่อน
ครับ
ก็คือในส่วนของตัว Blind Spot Monitoring ก็หมายความว่าเขาจะมีสัญญาณไฟเตือนกระพริบค้างที่กระจกมองข้างทั้งขวาและซ้าย
อื ม ครับ อืม ครับ
กรณีที่เรากำลังจะเปลี่ยนเลนจากที่เราอยู่ไปขวาหรือไปซ้าย
อืม
จะเตือนทั้งสองรูปแบบ
ครับผม
โดยที่อุปกรณ์ตัวนี้มีการเตือนที่ระยะใกล้ในระยะแบบ 3 เมตร 4 เมตร
อืม
กับอีกตัวหนึ่งเตือนที่ระยะห่างสัก 55 เมตร เตือน 2 รูปแบบ
อืม ครับผม
ในขณะเดียวกันครับ ผมเพิ่งเจอเหมือนกันว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นั้นดีมากตรงที่ว่าตัว blind spot เนี่ย
ครับ
เขาช่วยแม้แต่เราขับรถถอยหลังเข้าจอด
อืม
กรณีกำลังขับรถแล้วก็ถอยเข้าจอด แล้วก็
ครับ
ท้ายรถเราเนี่ยมีความไปใกล้กับรถที่อยู่ข้างๆ
อืม
เขาก็จะกระพริบร้องเตือนได้ว่าเราไปใกล้ๆคันนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
อุปกรณ์ต่อมาก็คือในส่วนของตัว
ครับ
Rear Cross Traffic Alert
ครับ
เนื่องจากว่ารถยนต์เนี่ยให้จอ display ไปให้กล้องมองภาพขณะถอยหลังไป
ครับผม
ยิ่งทำให้ลูกค้าคิดว่าเรามองเห็นหลายๆครั้ง
อืม
ถ้าเราถามตัวเองอาจจะมีความประมาทไปสักนิดนึงครับที่ว่าเห็นอะไรชัดเจนก็เลยถอยด้วยความเร็วไปนิดนึง
ครับ
เขาก็จะเตือนแม้แต่วัตถุผ่านคนเดินผ่าน
ครับ
ก็จะมีการร้องเสียงเตือนขึ้นมาว่ามีวัตถุผ่านด้านหลัง
อืม
เราจะต้องเบรก
ครับ
นะครับ หรืออุปกรณ์ต่อมาก็คือตัว parking edge sensor นะครับซึ่งก็มีทั้งหมด
อืม
8 จุด 4 จุดด้านหน้า 4 จุดที่ด้านท้าย
ครับ
ก็จะเป็นการเตือนขณะที่เราเข้าพื้นที่แคบหรือว่าถอยจอดเดินหน้าเช่นกัน
อืม ครับ
อุปกรณ์เหล่านี้ที่ว่ามาคือติดตั้งมากับรถรุ่นใหม่
ครับผม
และอุปกรณ์สำคัญสำคัญอีกมากมายยกตัวอย่างเช่นนะครับ
ครับ
ABS
อืม
ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกด้วยไฟฟ้านะครับ
ครับ
G sensor ขณะขับในทางที่เป็นแบบออฟโรดนะครับ
อืม อืม
BA Brake Assist นะครับ ระบบ HSA ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน
ครับผม ครับ
ระบบ HDC ระบบช่วยเบรกขณะลงทางชัน
ครับ
ทุกอย่างมาครบหมดจัดเต็มครับ
ครับ
และก็มองในแง่ของ passive safety นะครับ ก็คือที่น้องแอมถามเมื่อครู่นี้
ครับ
ก็คือเนื่องจากในรถรุ่นใหม่นั้นมี airbag ทั้งหมด 6 ตำแหน่ง
โอ้โครับ
เขาก็จะเตือนครับว่าผู้ขับขี่ผู้โดยสารตอนหน้าใช้ไฟเซ็นเซอร์ตัวนี้เตือน
อืม
ผู้โดยสารแถวที่ 2 ซึ่งนั่งทั้งหมด 3 ที่นั่ง
ครับผม
ถ้านั่งเสร็จแล้วเซ็นเซอร์วัดได้ว่ามีผู้โดยสารนั่งด้วยแล้วไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเขาก็จะเตือนที่หน้าปัดแล้วก็มีเสียงเตือนครับว่าผู้โดยสารตอนหลังยังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย
อ๋อ
แล้ว
ปกติทั่วไปจะเห็นแต่คู่หน้าอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เตือนทั้งหมดเลย
เตือนทั้งหมด 5 ที่นั่ง
ครับผมอืม
นะครับ ซึ่งเป็นการเตือนแบบครบหมด
อืม
แล้วก็โครงสร้างก็จะออกแบบให้แข็งแรงมากขึ้นดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น
ครับ
ทั้งหมดก็คือเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสารกับผู้ขับขี่ครับ
ถ้าใครใช้ All-New ISUZU D-MAX อยู่ตอนนี้บอกเลยนะครับเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมั่นใจได้เลย
เต็มที่ครับ
เขาจัดให้เต็มที่เลยนะครับยังไงก็ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองก็แล้วกันนะฮะวันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะครับในช่วงของ
ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu คำถามจากทางบ้านก็ถามมาได้เหมือนเดิมปกติเลยนะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้วันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All-New ISUZU D-MAX พลานุภาพพลิกโลก